ถ้า 29 นี้ อีเข็นเตียงรอด บ้านเมืองจะเป็นอย่างไร
อีเข็นเตียงรอดบ้านเมืองนะคะก็คง
นางก็กลับมาเป็นนายกถูกไหมมาปฏิบัติหน้าที่นายกภูมิธรรมก็กลับมหาดไทยไปรบกับภูมิใจไทยไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเลยก็คือว่าอีเข็นเตียงไปที่ไหนก็จะมีคนโห่ไล่โห่ไล่โห่ไล่บรรยากาศของการชุมนุมก็จะเริ่มคึกคักขึ้นทำเนียบรัฐบาลก็จะมีคนล้อมขึ้นเพราะคนก็จะมีความกระอักกระอ่วนเจ็บปวดใจและขณะเดียวกันบรรดาพ่อแม่ของคนที่เสียชีวิตไปอะไรต่างๆเหล่านั้นเขาก็จะต้องมีความรู้สึกสะอื้นให้และก็ขณะเดียวกันทหารก็จะหมดกำลังใจและขณะเดียวกันบรรดาพวกประชาชนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนก็จะมีความรู้สึกหวั่นประพึงใจและประชาชนคนไทยทั่วอื่นก็คือมีความรู้สึกว่าช่าง
อืม ครับ อืม ใช่ ครับ อืม อืม
อะไรคือความยุติธรรมที่ฉันอยากจะได้
อืม
แล้วก็จะมีความรู้สึกกังวลสงสัยต่อกระบวนการยุติธรรมประเทศไทยต่อไปและขณะเดียวกันมันก็จะเกิดนะคะบรรทัดฐาน
ครับ
3-4 มาตรฐานต่อไปและประเทศไทยก็จะหาที่พึ่งที่หวังยากขึ้น
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่ฉันสรุปนะคะจากอารมณ์ของประชาชนที่คุณอย่าลืมนะประชาชนตอนนี้เนี่ยเชื่อมั่นในกองทัพ
ครับ
96% นะแต่ขณะเดียวกันเชื่อมั่นในอีเข็นเตียงเนี่ยแค่ 4%
ใช่ 4% 4%ไม่เคยมีนายกคนไหนคะแนนนิยมต่ำเท่าแพทองธาร
แล้วหลังจาก 4% เนี่ยยังไม่นับว่าพอหลังจากที่ขึ้นไปสะอื้นผิดจังหวะ ขึ้นไปสะอื้นผิดจังหวะในกระบวนการเนี่ยเมื่อวานซืน
ซ้อมมาไม่ดี
ซ้อมมาไม่ดีแม่งสะอื้นผิดจังหวะแม่งกัดฟันก็ผิดจังหวะแบบ แล้วจะหัวแล้วหัวมือแล้วขอโทษนะจะทำหน้าเจียมเจียมแม่ก็เจียมเจียมไม่รอดอ่ะคือไปซ้อมมาอย่างดีอ่ะซ้อม แต่ดันตอนซ้อมทำซ้อมหน้าเศร้าเขาให้ซ้อมหน้าเศร้าซ้อมแบบเหมือนแบบทำท่าเหมือนจะร้องไห้อย่างเงี้ย
เออ อ่า
แต่ว่ายาหม่องแม่งทำยาหม่องผิดจังหวะยาหม่องมันมาก่อนมันแหมะลงก่อนยังไม่ถึงจังหวะเลยอ่ะจากนั้นอีตอนที่ขึ้นเพื่อทำหน้าเศร้าต่อหน้าใช่ไหม
เออ
มันต้องทำหน้าเศร้าแล้วก็หัวพอเศร้าปุ๊บเอาตีนจิกไงตีนจิกตีนจิกแล้วไม่มีใครถ่ายตีนได้ใช่ไหมแล้วถ่ายหน้าปุ๊บปากมันกัดปากกัด
อืม อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยสายตาออกมาปุ๊บแม่งแค้นมากเลย
เออ
กูมายืนอยู่ตรงนี้ทำไม
สายตาไม่ได้ไง
ฉันมายืนอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ที่นี่คือที่ไหนที่นี่คืออะไรฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อย่าให้กูรอดออกไปนะ
เฮ้ยกูรอดกูนะ
อย่าให้กูรอดออกไปนะอืม
อันนี้คือเราอธิบายภาษากายนะคะ
ฮะอืม
อธิบายภาษากายนะคะ
เป็นตุเป็นตะฮะ
ค่ะ
อย่าจริงจังกับเรามาก
ค่ะ
<laughs> เพราะเราคือมัลลิกาโชว์
ใช่ค่ะ
มันคือการโชว์ฮะ
ถ้าเกิดคุณถือสาฉันจะฟ้อง
นะขี้ฟ้องอ่ะ
ถ้าเธอถือสาฉันจะฟ้องเธอก่อน
ขี้ฟ้องอ่ะยุคนี้เออาก็ฟ้องเออาก็ฟ้อง
ขี้ฟ้อง เอะ เอะอะกะฟังเอะอะเอะอะกะฟังเอะต่างต่างตะลังต่างต่างตะลังต่างต่าง
อันนี้เพลงใหม่นะฮะยังไม่มีศิลปินคนใดร้องนะ <laughs> แต่งสดสดนะครับ
แต่งจะสดบ้าเลยล่ะมันทำนองของไอ้นั่นนะสั้นเสมอหู
เออ และถ้าไม่รอดล่ะ
ถ้าไม่รอดนะคะมันก็แค่กระบวนการประเทศชาติก้าวต่อไปแล้วก็จะมีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เปลี่ยนนายกใหม่แล้วก็มีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ก็เห็นเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาก็พร้อมดันชัยเกษมนิติสิริไง
ค่ะ
ไม่มีทางจะเปิดทางให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาหรือว่าอนุทินชาญวีรกูลขึ้นมาได้หรอก
ระหว่างชัยเกษมกับคุณลุงประวิตรวงษ์สุวรรณของฉันน่ะมึงดูก่อนว่าใครจะ <laughs> มึงเดินแข่งกันก่อนแล้วกูว่าลุงประวิตรกูเดินชนะ
เหมือนกีฬาวันเด็กเลยว่ะ
กูว่า
เรียกว่าเดินวิบาก
คุณลุงชัยเกษมเวลาเดินอ่ะมึงเดินให้ชนะพลเอกประวิตรกูก่อน แล้วมึงค่อยมา
แล้วรู้เรื่องชายดงชายแดนบ้างไหม
ปะโถ แม่งเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวแม่งไปปุ๊บ
มาเทียบกับลุงประวิตรกูอ่ะ
นี่กูกลัวว่าชัยเกษมเวลาไปที่ชายแดนสุรินทร์สมมติว่าไอ้จรวดหัวปีมันมาตุลุงตุ้งตุลุงตุ้งกูกลัวชัยเกษมโอ้ หัวใจวายตาย
น้ำท่วมลุยน้ำไหวไหม นี่พายุเข้าเมืองเหนืออยู่ตอนนี้
กูกลัว ฉันกลัวว่าชัยเกษมจะหัวใจวุยตายตุยก่อนนะเจ้ ถ้าเกิดหัวจรวดหัวปีมันลงใช่ไหมล่ะตุลิบุยตุลิบุยแล้วมึงลงสภาพใจสันแกซะ ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่ามันเป็นจริง
จะเป็นฝันร้ายไงไม่ได้บูลลี่หรอก พอคิดว่าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจะมาในสภาพไหนแล้วมันฝันร้ายนะครับ